โรยโรยโรย <laughs> Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ มาแชร์สูตรสไลม์ซีซั่น4 EP 2นะคะทำไมยาวจังเลยเจ๊พาวันนี้นะคะเป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พา หนูชื่อของขวัญค่ะ วันนี้หนูมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่า บาวชูก้าไข่มุกค่ะ ยังไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำขุ่นค่ะกาวน้ำใส แชมพูค่ะคิเลอิค่ะสีน้ำตาล น้ำยาทำสไลม์ Papapha นะคะแก้วพลาสติก1ใบค่ะ เล็กๆ เล็กพอไหมเล็ก เล็กพอนะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะถ้าไงเราไปลงมือทำกันเลย ตอนแรกนะคะ น้องบอกให้ใส่กาวน้ำขุ่นลงไป8ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
ใส่แชมพู3ช้อนชานะคะ
1 2 3
ใส่คิริอิ6ปื๊ดค่ะ
1 2 3 4 5 6
จากนั้นนะคะ คนค่ะ คนเขาให้เข้ากัน อุ้ยหนืดดีอะตัวน่าเล่นดู เจ้มจนมากจ้า เจ้มจนเบอร์แรงมาก หอมแชมพูมาก ใครเคยใช้บ้างฮะ แชมพูเคลียร์เนี่ย เคลียร์นะคะ ขอให้เคลียร์ค่ะ เคลียร์กันไปเลย มีใครดูแบ็คพิงเพลงใหม่แล้วหรือยังคะ น่ารักทุกอย่างเป็นสีชมพูในตัวนะสีชมพูไอติมไอติมเนื้อดีมากทุกคนดูขนาดยังไม่ได้ใส่น้ำยาทำสลามลงไปนะ แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะคนยากอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นกาวน้ำขุ่นค่ะทุกคนแล้วยิ่งไม่ได้ผสมน้ำเนาะมันก็จะเนื้อมันจะตึงนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆนะใส่น้ำยาลงไปค่ะ ใส่ไปอย่างเงี้ยปุ๊บก็ต้องค่อยๆคน เวลานั้นน้ำยาอยู่ด้านบนนะคะมันจะทำให้ด้านบนเป็นก้อนจับตัวเป็นก้อนแต่ด้านในยังไม่เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเทคนิคเลยนะ ต้องขยี้ขยี้ขยำขยำค่ะ ต้องมีการแบบเขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนฟองอากาศ เหมือนอากาศต้องเอาเข้าไปให้หมดอะเหมือนทำขนมตาลอะมันต้องมียีสต์เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย เลยต้องมีช่องว่างให้เขาเข้าไป แต่ถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันก็จะแข็งแล้วก็ไม่ยืดค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องแบบเอาอกเอาใจนิดนึงนิดนึงนิดนึงใส่เยอะก็ไม่ได้ใส่น้อยก็ไม่ได้ ต้องรอดูนะคะ เอาอกเอาใจนิดนึง นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วค่ะ ดูเนื้อแบบอลังการมากเหมือนหิมะเลยนะคะ เนื้อดีมากค่ะทุกคน ว้าว เนื้อตึงนะยืดนะเห็นไหมกาวน้ำขุ่นนะเวลาเรายืดแรงๆอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ขาดค่ะ แต่กาวน้ำใสเขาจะขาดเนาะแต่สีกาวน้ำขุ่นอ่ะเขาจะไม่เหมือนแบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ สวยมากค่ะ เวลาใส่กากเพชรแล้วกาวน้ำใสจะใส่ออกมาแล้วดูดีกว่านะคะ อันนี้นะเสร็จไปแล้วนะคะ1อันนะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวชูก้ากันต่อไปนะคะ มาลองดูค่ะจะเป็นยังไงบ้าง สูตรนี้นะคะก็จะใส่กาวลงไป4ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3
6กาวหนืดมากทุกคน มีกาวกระปุกอย่างเงี้ยเป็นโหลๆเลยนะ <laughs> ซื้อมาทำไม ซื้อเป็นลังๆไม่ใช่โหลๆซื้อเป็นลังๆเลยนะคะชอบอะนะ เห็นไม่ได้ เห็นในห้างไม่ได้นะต้องซื้ออะแบบชอบมากอะมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นของกินไปแล้ว เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายนะคะสลามนะคะนี่นะคะใส่สีน้ำตาลลงไปหนึ่งหยดโอ้นั่นไงก็เป็นน้ำตาลละค่ะนี่อ๋อ เราจะขอใส่น้ำนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่ามันหนืดมากเลยค่ะ ขอเจือจางนิดนึงค่ะเจ้มจนเบอร์แรง เจ้มจนมากมายขายกล่อง แค่นี้เองนะคะทุกคนเราก็ใส่น้ำยาทำสลามน้ำยาทำสลามไปไหน นี่ค่ะเราก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วนะคะน้องบอกว่าให้ใส่เข้าไปในแก้วเนาะโดยการเล่นนะใส่สีน้ำตาลไม่หมดค่ะ ใส่เข้าไปขอบๆค่ะขอบๆลองดูแล้วมีมิติอย่างนี้ปะ ใส่เป็นวิปครีมลงไป ใส่สีน้ำตาลเป็นซอสอุ้ยน่าเล่นอ่ะ แล้วก็ใส่สีน้ำตาลเป็นซอสราดนะฮะราดแบบนี้โอ้โหซอสใหญ่มากเจ๊พาใหญ่วิสบึ้มแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าซอสแล้วจะบ้าแล้วนี่อุ้ยน่าเล่นนะมันเหมือนลายวัวมากกว่านะ เอาไม่ได้ปกเลยเนี่ยอะยังไงดีอย่างงี้งี้งี้อุ้ยน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นนี่ดูอย่างงี้หวายสุดยอดเลยเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะเป็นอะไรนะ brown sugar ไข่มุก brown sugar ไข่มุกค่ะทุกคนแต่จริงๆเราน่าจะมีไข่มุกนะพี่พามีไข่มุกนะเราเอาไข่มุกมาโรยนิดนึงโอเคทำให้เหมือนหน่อยนะนี่โรยโรยโรย <laughs> หกหมดเลย <laughs> ไม่นะเจ๊พาไม่โอเคปะไม่ค่ะตอนนี้แมววิ่งเล่นไข่มุกแล้วจ้า ถ้าจะขนาดนั้นแล้วก็ no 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 โอเคเราค่อยมาวางตอนที่เราวางลงไปแล้วอุ้ยมันน่าเล่นมากค่ะทุกคน เราจะต้องวางให้มันโดนนี่ไงว้าวบาชูก้าไข่มุกของจริงออริจิไม่จำเป็นต้องพูดเยอะเจ็บคอน่าเล่นไปล่ะ อย่างนี้จะให้กี่คะแนนทุกคนว่าจิ้มฟินมากเลยนะคะว้า สุดยอดเลยอ่ะ ยืดมาก ยืดสุดๆเลย น่าเล่นอ่ะ มันเหมือนสีกาแฟมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้เนาะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสูตรถือว่าเวอร์รังจิ้มฟินมีความอลังการอยู่หน่อยๆเอาติดมือ <laughs> ฝั่งนี้แห้งนะคะพี่พาให้คะแนนน้องของขวัญ9คะแนนครึ่งค่ะ อยากได้3สีอ่ะอันนี้2สีก็โอเคอยู่นะแต่ว่าเนื้อค่อนข้างที่จะนี่ยืดมากนะทุกคนยืดมากแผ่บางมากจิ้มฟินมากนะคะนี่ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดู Q&A กันเลยดีกว่าวันนี้น้องของขวัญถามอะไร Papapha กันบ้างถึงคำถามนะคะเรายืดแผ่บางให้ดูความอลังการนะคะของเนื้อค่ะดูค่ะว้าว อลังการสุดๆค่ะ อลังการอะไร คือถ้าเราทำให้มันเป็นแบบนั้นมันก็จะเป็นแบบนั้นนะเราจะต้องทำให้มันบานๆแบบนี้ค่ะกลางกลางออกมา เห็นไหม ว้าเป็นไงยืดมากนะคะทุกคนแผ่บางยืดยาวยืดยาวเห็นไหม นี่เล่นดีอ่ะคือกาวน้ำขุ่นอ่ะเขาจะฟินอยู่แล้วค่ะแล้วยิ่งเป็นสีน้ำตาลนะสีที่ปาปาภาชอบด้วยนะมันยิ่งอลังการไปใหญ่เลยโอเคค่ะเรามาถึงคำถามแรกของน้องของขวัญกันเลยนะคะพี่เกดอยู่ปหรือมอะไรคะพี่เกดขึ้นม 3/6 แล้วค่ะตอนนี้นะทุกคนอยู่มหรืออยู่ปอะไรคอมเมนต์บอกปาปาภาบ้างนะคะคำถามที่2ค่ะพี่พามีสลามหรือสกุชชี่มากกว่ากันคะส่วนมากจะมีสกุชชี่มากกว่าอย่างที่เห็นข้างหลังแล้วยังจะมีข้างหน้าข้างๆอีกนะคะส่วนมากสลามมันก็จะหมดไปเพราะพี่พาเอาไปยำสลามหมดค่ะพอได้10สูตรก็เอาไปยำยำเสร็จสีไม่สวยก็ทิ้งไปค่ะเพราะฉะนั้นมีสกุชชี่มากกว่านะคะมาถึงคำถามสุดท้ายกันเลยค่ะพี่พาคิดว่าหนูอายุเท่าไหร่คะช่วยกันดันด้วยนะคะทุกคนอันนี้ตอบยากมากเลยค่ะเดี๋ยวพี่พาดูจากที่แบบรูปโปรไฟล์ไม่ใช่อ่ะ11อ่ะ11โอเคเหรอ11ไม่เกิน13หรอกใช่ไหมของขวัญ มาช่วยกันเดาดีกว่าว่าน้องของขวัญอายุเท่าไหร่และอย่าลืมมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะเดี๋ยวจะมาตามอ่านว่าน้องของขวัญอายุเท่าไหร่กันแน่นะ <laughs> แล้วขอให้ยอดวิวปังๆเยอะๆนะคะแล้วถ้าใครเนาะยอดวิวเยอะที่สุดภายใน30คลิปนะคะจะได้สลามชุดใหญ่ของปาปาภาไปครอบครองไปเล่นฟรีๆเลยนะคะโอเคถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆไปเล่นชูก้ากันนะ ไม่ชูก้าชูก้าติดมืออ่ะไม่ชูก้า